เรื่องของดวง โชคชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน แม้ว่าจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ แต่ก็ไม่ถึงขั้นกับเดือดร้อนแต่อย่างใด เรื่องของการงาน มีเกณฑ์จะเจออุปสรรคเล็กๆ ที่คอยทำให้คุณรำคาญใจ แต่จะผ่านพ้นไปอย่างแน่นอน เรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว บางทีจิตใจก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ส่วนคนโสด ไม่มีเกณฑ์ที่จะลงจากคานแน่นอนในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะได้รายได้จากหลายช่องทาง หากคุณลองทำอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆ ก็จะได้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานมีความเจริญก้าวหน้าและราบรื่น ต่อให้งานใหญ่ขนาดไหนก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความพิศวาสก็จะหายไป เหลือไว้เพียงความผูกพันที่มั่นคง ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาทำท่าทีเหมือนจะรัก แต่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีเรื่องต้องบังคับให้คุณต้องจ่ายเงินออกบ่อยมาก ทางที่ดีควรเก็บเงินสำรองไว้สักก้อนจะดีที่สุด เรื่องของการงาน มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้างนิดหน่อย แต่อีกไม่นานก็จะดีขึ้น หาโอกาสไหว้พระบ้างเพื่อเสริมดวงชะตา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ รักกันมากขึ้น เพราะผ่านอะไรมามากมาย ส่วนคนโสด หากเปิดโอกาสให้ใครสักคน คุณยังมีโอกาสได้พบรักที่รออยู่สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีโอกาสมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แม้ว่ารายจ่ายของคุณไม่ลด แต่ก็ไม่ทำให้ขนหน้าแข้งของคุณร่วงแต่อย่างใด เรื่องของการงานช่วงนี้หน้าที่การงานของคุณก็เริ่มขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้น งานที่คุณรับผิดชอบอยู่ในขณะนี้ก็มีแววที่จะฉายความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่ มีแนวโน้มที่จะครองรักกันไปอีกนานแสนนาน ส่วนคนโสดจะมีโอกาสได้เพื่อนจากคนรู้จักกลายเป็นคนรู้ใจสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ควรเน้นการบริหารการเงินให้งอกเงยไปในทางที่ดี ส่วนอะไรที่เข้ามาเสี่ยงๆอย่าเพิ่งทำ เรื่องของการงาน ช่วงนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อย เพราะงานหนักแต่ก็ต้องคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความเจริญก้าวหน้าในอนาคต เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักค่อนข้างดี เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาที่ผ่านมา ส่วนคนโสด มีโอกาสจะพบรัก เพราะการงานเป็นต้นเหตุ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินโชคลาภช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่น แต่จะเป็นเพียงโชคลาภแบบหอมปากหอมคอเท่านั้น เรื่องของการงาน อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอก็จะคลี่คลายในไม่ช้า และมีโอกาสจะประสบความสำเร็จมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังอยู่เคียงข้างกันตลอดไป และจะเป็นที่ปรึกษากันและกัน ส่วนคนโสดมีความรักครั้งใหม่จะเริ่มเกิดขึ้นในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภมาจากการทำงานแบบเต็มที่ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แบบฟลุกๆจากการทำงาน เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานดีขึ้น มีโอกาสจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เริ่มคลี่คลาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ก็จะมีความสัมพันธ์รักเหมือนกับน้ำที่อยู่ในหม้อ ร้อนช้าแต่ร้อนนาน ความรักของคุณก็เช่นเดียวกัน รักช้าๆแต่รักตลอดไป ส่วนคนโสดอยากพบรักแท้ แต่ก็ยังไม่กล้าเปิดใจเต็มที่ เพราะกลัวจะช้ำใจเหมือนรักเก่าๆที่ผ่านมา ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ